ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนวัดสุทธิมงคล โรงเรียนวัดสุทธิมงคล ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านวังปลาป้อม ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สองร้อยสิบสี่ ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบ ห้องเรียน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับปฐมวัย จำนวน สี่สิบสาม คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน รวมทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านวังปลาป้อม และบ้านโคกชุมพร ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนวลอนงชัยวงคต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็ก หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการ หนึ่ง คน รวม สิบหก คน ประกอบด้วย นางรัชนีกรอ้วนแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ เอกวิทยาศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นายวีรชาติกาญจนกันโห ครูชำนาญการพิเศษ เอกภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นางสาวธิดาทิพย์วิดีสา ครูชำนาญการพิเศษ เอกภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นางทัศนีอัมพลพงศ์ ครูชำนาญการ เอกประถมศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง นางสาวสุภาพรสุขาน ครูคศหนึ่ง เอกภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นายอมรินทร์โพสี ครูคศหนึ่ง เอกคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางอุไรวรรณชัยสุทัศน์ ครูผู้ช่วย เอกภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง นายสุภกิจกุลภา ครูผู้ช่วย เอกพลศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางอุไรรัตน์สอนวงศา ครูชำนาญการพิเศษ เอกประถมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลสอง นางสาวอภิสราศรีบุษยกุล ครูคศหนึ่ง เอกประถมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลสาม นางสาวพัสสุดานามทิราช ครูคศหนึ่ง เอกประถมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวไพรวงศ์ไตรวงย้อย เอกประถมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวธิดารัตน์ชาติชำนิ พี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวนิชาพัฒน์แสงพารา เจ้าหน้าที่ธุรการ และนายบรรจงศักดิ์โยตสิงห์ นักการภารโรง ด้านอาคารสถานที่ประกอบด้วย อาคารเรียนจำนวนสามหลัง อาคารประกอบและแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง โรงอาหารอายิโนโมโตะหนึ่งหลัง ห้องส้วมห้าหลัง สนามเด็กเล่น เรือนเพาะกล้าไม้ โรงเพาะไส้เดือนดิน โรงเลี้ยงหมูป่า สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล แปลงเกษตร ถนนเกษตรพอเพียง น้ำตกจำลอง และที่พักผู้ปกครอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดสุทธิมงคล มีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวล้ำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้ ควบคู่เทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน มีจิตอาสา มารยาทงาม ผลการประเมินตนเองของโรงเรียนวัดสุทธิมงคล ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก ประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนวัดสุทธิมงคล มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาประถมวัย มีแผนการจัดประสบการณ์ทั้งสามห้องเรียน มีการบันทึกพัฒนาการเด็ก ประเมินผลพฤติกรรมเด็กทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาการเด็กด้านสติปัญญา การเรียนรู้และสร้างสรรค์ มีแผนการจัดประสบการณ์ มีข้อมูลสารสนเทศเด็กเป็นรายบุคคล มีการประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล เด็กมีการพัฒนาด้านภาษาและการสื่อสารที่ดี เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ สังเกตจากผลงานสร้างสรรค์ของเด็ก และจากการสังเกตพฤติกรรมที่อยู่กับเพื่อน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ประเมินอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ส่งเสริมการจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย มีการจัดประสบการณ์ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ภายในห้องเรียน มีครูจบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมการอบรมครูเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ครูด้านการศึกษาปฐมวัยล้วนมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย จัดกิจกรรมการประเมินตามสภาพจริงตามหน่วยการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อทันสมัย เหมาะสมกับการประเมินการพัฒนาเด็ก ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลพัฒนาการอย่างหลากหลาย มีการจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและพอเพียง มีอุปกรณ์ของเล่นของใช้ เครื่องอำนวยความสะดวกให้พอเพียงกับเด็ก มีมุมหนังสือที่จำเป็นต่อพัฒนาการของเด็ก จัดให้มีพื้นที่สำหรับแปรงฟัน ที่ล้างมือ ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดเพียงพอ ถูกสุขลักษณะ จัดให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ มีสื่อการเรียนรู้ สื่อส่งเสริมกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ช่วยส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้และสามารถบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เปิดบ้านนักวิทย์น้อยและเชิญผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม โดยจัดกิจกรรมให้แต่ละห้องมีกิจกรรมนำเสนอผลงาน ให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองเข้าร่วม มีการระดมทุนเพื่อกิจกรรมของเด็กๆในโอกาสต่างๆ มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนได้จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรที่ส่งเสริมให้ครูพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เช่น โครงงานต้นอ่อนทานตะวันด้วยมือหนู ไข่เค็มมหัศจรรย์ ข้าวจี่สมุนไพร จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิด มีเหตุผล โดยจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง จากการเรียนผ่านการเล่น โดยลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และการเรียนรายกลุ่ม เพื่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอย เพื่อส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่เด็กชั้นเรียนมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน จุดเด่นระดับปฐมวัย ด้านคุณภาพของเด็ก เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน มีร่างกายแข็งแรง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ทรงตัวได้ดี ใช้มือและตาประสานสัมพันธ์ได้ดี ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน และปฏิบัติจนเป็นนิสัย เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจที่สมวัย ร่าเริงแจ่มใส มีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดี มีความมั่นใจ กล้าพูดกล้าแสดงออก เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมที่สมวัย สามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาที่สมวัย สามารถสนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย หรือสนใจ อ่านนิทานหรือเล่าเรื่องที่อ่านได้เหมาะสมกับวัย สามารถสร้างสรรค์ผลงานตามความคิดและจินตนาการ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ มีครูครบชั้นเรียน และเรียนจบหลักสูตรระดับปฐมวัยทั้ง สี่ คน มีการบริหารและการจัดการอาคารเรียนเป็นเอกเทศ จัดกิจกรรมตั้งแต่เคารพธงชาติ จนกระทั่งเลิกเรียน โดยการกำกับดูแลจากผู้บริหาร ผู้ปกครองให้การสนับสนุนกิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมนอกห้องเรียนอย่างเต็มที่ สามารถระดมทุนในกิจกรรมต่างๆได้ ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ รู้จักเด็กเป็นรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง เด็กได้เล่นและลงมือทำผ่านประสาทสัมผัส จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มีการติดตามและประเมินผลพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยรอบที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ประเมินอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โดยดูจากผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลสัมฤทธิ์แต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป มีคะแนนเฉลี่ยทุกชั้นร้อยละ แปดสิบสี่จุดแปด ผลการประเมินการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าปีที่ผ่านมา ผลการทดสอบ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศและสูงกว่าปีที่ผ่านมา ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศและสูงกว่าปีที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เป็นตัวแทนศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ ห้า เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขต สอง จำนวน เก้า รายการ ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หนึ่ง รายการ คือโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรางวัลเหรียญทอง ห้า รายการ ทุกห้องเรียนมีผลงานนวัตกรรม เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรม เพื่อแก้ปัญหาในระดับชั้นเรียน ผู้เรียนผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน แปด ประการ และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ประเมินให้อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสนับสนุนส่งเสริม การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นทุกด้าน มีโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา จากการรวบรวม และการศึกษาข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน และทุกโครงการ ทุกกิจกรรมมีเครื่องมือในการติดตามการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการนิเทศ กำกับ และการติดตามการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม มีการกำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากร ให้สอดคล้องกับกิจกรรมในโครงการ ตามกรอบนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ โรงเรียนมีความปลอดภัยในทุกรูปแบบ นโยบายนักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น นโยบายเรียนดีมีความสุข ขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข มีการจัดการประชุมระดมความคิดจากบุคลากรในสถานศึกษา พัฒนาระบบบริหารการจัดการคุณภาพของสถานศึกษาภายใต้การบริหารงานเชิงคุณภาพทั้งสี่งาน ได้แก่ งานวิชาการ งานบุคลากร งานการเงินและพัสดุ และงานบริหารงานทั่วไป ซึ่งโรงเรียนได้จัดทำโครงการที่สอดคล้องดังต่อไปนี้ โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนางานวิชาการโรงเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามนโยบายต้นสังกัด โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการนิเทศภายในสถานศึกษา โครงการพัฒนาการเงินและบัญชี โครงการพัฒนางานพัสดุโรงเรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศและการสื่อสาร โครงการพัฒนางานธุรการและสารสนเทศ โครงการพัฒนาและใช้แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการพัฒนาการอ่าน โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการลูกเสือเนตรนารี โดยทุกโครงการมีการรายงานและสรุปประเมินผลให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบ และรายงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบทุกปีการศึกษา มีการติดกล้องวงจรปิดบริเวณรอบโรงเรียน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น น่าอยู่ ปลอดภัย มีมุมพักผ่อน มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน มีสื่อเพื่อการเรียนรู้ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเมินให้อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามมาตรฐาน และจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อจัดทำหน่วยการเรียนรู้ รวมถึงวางแผนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งปรากฏในแผนการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชาของครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาของครูผู้สอน ใช้วิธีการที่หลากหลาย และใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายตามธรรมชาติของวิชา ทั้งนี้กิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนใช้ มีความสอดคล้องเหมาะสมกับเนื้อหาที่สอน ครูที่ปรึกษามีการจัดทำสารสนเทศห้องเรียนอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ มีรายละเอียดที่ดี สามารถค้นหาติดตามนักเรียนได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ครูได้รับการนิเทศเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนของตน มีการกำกับ ติดตาม ประมวลผลการจัดกิจกรรมต่างๆ จากผู้บริหารโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ครูมีการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นสายช่วงชั้น โรงเรียนได้มีการนิเทศติดตามการวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้ของครูแต่ละคนอย่างเป็นระยะ มีการวัดและประมวลผลแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการแบ่งสัดส่วนการเก็บคะแนนทั้งในรูปแบบการทดสอบ ชิ้นงาน ทักษะกระบวนการ และเจตคติที่เหมาะสมในแต่ละรายวิชา มีการนำเสนอข้อเสนอแนะจากการนิเทศ การวัดผลประเมินผล มาพัฒนาการเรียนการสอนของตนเอง มีการรายงานผลการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้ปกครองทราบเป็นระยะ จัดทำวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ทุกภาคเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดกิจกรรม English Today กิจกรรมทักษะภาษาไทย กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมอบรมธรรมะทุกบ่ายวันศุกร์ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ฝึกทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การผลิตการใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม เรียนรู้กิจกรรมวัฒนธรรมในวันสำคัญ กิจกรรมทัศนศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำปี ทั้งข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ข้อมูลบุคลากรและนักเรียน และข้อมูลสารสนเทศอื่น ๆ ให้มีความเป็นปัจจุบัน ทำให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการต่อไปได้ จุดเด่น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารโดยใช้ Best Practice คือ วัดสุทธิ วิถีพุทธ วิถีพอเพียง เข้าใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน ทำให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาด้านดังต่อไปนี้ คือ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ข้อ ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ส่งผลให้การเรียนนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละวิชา อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป ผลการประเมินการทดสอบการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าปีที่ผ่านมา ผลการประเมินทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และผลการประเมินการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศและสูงกว่าปีที่ผ่านมา ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ผู้บริหารมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการบริหาร และมีวิสัยทัศน์ที่ดี มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ใช้หลักธรรมาภิบาลที่ดีในการบริหารงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนได้รับการตรวจประเมินและคำแนะนำจากผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนมีขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถทุกคน นักเรียนส่วนใหญ่มาจากเขตนอกบริการและมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา โรงเรียนใช้หลักบริหารการศึกษา Best Practice คือวัดสุทธิ วิถีพุทธ วิถีพอเพียง ใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน ทำให้ได้พัฒนาอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐห้าประการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และส่งผลประเมินระดับสี่ดาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่เจ็ด สถานศึกษาพอเพียงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษาปลอดภัยปีที่แปดติดต่อกัน สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วม จัดการเรียนการสอนที่ยึดโยงกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น ครูทุกคนเป็นผู้อุทิศตน อุทิศเวลา มุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการเรียนการสอน จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ใช้กิจกรรม Active Learning ในทุกห้องเรียน จัดการประชุม พี แอล ซี ทุกระดับช่วงชั้น เพื่อแก้ปัญหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละห้อง มีการใช้สื่อเรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสารและกล้าแสดงออกทางวิชาการ และเทคโนโลยี สามารถจัดทำและนำเสนอโครงงานคุณธรรมของชั้นเรียน ครูมีความสามารถในการใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย นักเรียนมีผลงานทางวิชาการโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน ได้เป็นตัวแทนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในระดับศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ห้า เข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่จำนวนหลายรายการ ขอกราบขอบพระคุณ ผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านเป็นอย่างสูง